ทุกคนรู้ไหมคะว่าปากกาไฮไลท์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อใช้เน้นข้อความตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าเกิดมาจากความบังเอิญค่ะของความผิดพลาดในการทำปากกาสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ และเรื่องราวของปากกาไฮไลท์นี้มันมีที่มาที่ไปหรือการออกแบบยังไง เดี๋ยว อี พี นี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ ก่อนที่จะมี Highlighter เนี่ย โลกของการทำเครื่องหมายบนข้อความเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่วิธีนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาที่เราทำงานหรือว่าจะขีดเขียนบนหนังสือเรียนเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีปากกาไฮไลท์ให้เราเน้นแบบทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะเน้นข้อความเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณ สอง วิธีนะคะ ก็คือมีการขีดเน้นตัวข้อความนะ เป็นการขีดเส้นใต้นะคะ เพื่อบอกว่าเราอยากจะเน้นที่คำนี้ประโยคนี้นะคะ กับอีกวิธีนึงเนี่ยก็คือมีการใช้ตัวที่คั่นหนังสือเนี่ยมาคั่นระหว่างบรรทัดหรือว่าระหว่างหน้าเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดอยู่ดีนะว่าเราเน้นที่ข้อความไหนหรือว่าเรื่องไหนเป็นพิเศษค่ะ และจุดเปลี่ยนของเรื่องราวนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม ที่บริษัท Carter Incorporated ค่ะ เขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณฟรานซิสนะคะเป็นรองประธานฝ่ายเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังพัฒนาปากกา non permanent สำหรับเด็กขึ้นมาค่ะ โดยตอนนั้นเนี่ยเขาได้ทดลองนะคะ กับหมึกน้ำผสมสี Fluorescent ค่ะ แล้วก็หัวปากกาแบบ Felt-tip นะคะ แล้วก็ดันเกิดเหตุบังเอิญค่ะ เขาดันปาดหมึกสีเหลืองใสนะคะ ลงไปบนตัวหนังสือสีดำค่ะ แต่ผลที่ได้เนี่ยก็คือสีเหลืองนั้นเนี่ยไม่ได้ไปบังตัวข้อความนั้นนะคะ แต่ว่ากลายเป็นการเน้นให้ตัวข้อความเนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วก็เห็นชัดขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยค่ะ เขาก็เลยได้ไอเดียขึ้นมานะคะ แล้วก็เกิดเป็นการตั้งชื่อว่า Highlighter แล้วก็กลายเป็นต้นแบบของปากกาไฮไลท์รุ่นแรกของโลกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าให้ย้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่ารากของตัว Highlighter จริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสอง ค่ะคุณยูกิโอะนะคะที่อยู่ในบริษัท Tokyo Stationery Company ค่ะ เขาได้คิดตัวปากกาหัวสักหลาดแบบหมึกน้ำขึ้นมา ซึ่งก็อาจจะเป็นไอเดียนะคะให้กับทาง Carter Inc เนี่ยเอามาพัฒนาต่อเนาะทั้งในเรื่องของไอเดียหัวปากกาแล้วก็ระบบหมึกแบบนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งความมหัศจรรย์ของปากกาไฮไลท์นะคะหรือว่าดีไซน์ของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ความเป็นปากกาที่เน้นข้อความนะทุกคน เพราะว่าอย่างตัวหัวปากกาที่เป็นหัวเฉียงๆเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ถูกออกแบบมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าการที่หัวปากกามันเป็นแบบเฉียงแบบเนี้ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเน้นข้อความทั้งแบบหนาแล้วก็แบบแคบได้ด้วยนะคะ ก็คือจะขีดเส้นหนาเส้นบางเนี่ยก็คือได้หมดเลยค่ะ คำถามอีกอันนึงที่หลายคนน่าจะสงสัยนะก็คือทำไมต้องเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ ความจริงในยุคนี้ก็อาจจะเห็นปากกาไฮไลท์ที่มีสีอื่นและสีส้มบ้างสีอื่นๆบ้างสีเขียวบ้างนะคะ แต่ต้นเชื่อว่าที่หลายคนน่าจะชอบใช้ก็น่าจะเป็นสีเหลืองนี่แหละ ต้นก็ชอบใช้สีเหลืองมากกว่านะคะ เพราะว่ามันเห็นชัดค่ะแต่อีกหนึ่งเหตุผลจริงๆของการใช้สีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าสีเหลืองนะคะจะเป็นสีที่หายไปเวลาที่เราไปใช้เครื่องถ่ายเอกสารนั่นเองค่ะ ความหมายก็คือว่าสมมติว่าเราเน้นไฮไลท์ลงไปในกระดาษข้อความที่มีสีดำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราเอากระดาษแผ่นนี้เนี่ยไปใส่ในเครื่องถ่ายเอกสารหรือถ่ายสำเนาเอกสารเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ยมันก็จะไม่ทับอยู่บนข้อความนะคะ ก็คือสามารถถ่ายออกมาและยังเห็นข้อความได้ครบแล้วก็ชัดเจนอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ และในปี สองพันสิบแปด นะคะ แบรนด์อย่าง Stabilo เองเนี่ยก็ยังใช้ Highlighter ในแคมเปญสำคัญด้วยนะคะ ที่ชื่อว่า Highlight the Remarkable ค่ะ ที่แปลว่าเน้นย้ำนะคะ ถึงการขีดเส้นสีสดๆเนี่ยไม่ได้ทำให้เห็นแค่คำในหนังสือค่ะ แต่ยังสามารถทำให้คนที่เคยมองข้ามเนี่ยกลายเป็นจุดสนใจของโลกได้นั่นเองค่ะ และแม้ว่าวันนี้นะคะ การอ่านเนี่ยจะถูกย้ายไปบนหน้าจอซะเยอะนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บนกระดาษเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ว่าคำว่าไฮไลท์เนี่ยต้นเชื่อว่าก็ยังตามไปทุกที่เนาะเราสังเกตได้เลยค่ะ อย่างตัว Google Chrome เองเนี่ยก็มีส่วนขยายที่เป็นตัวไฮไลท์อยู่นะคะ หรือว่า Kindle เองเนี่ยของการอ่านแบบ e-book เนี่ยก็มีปากกาไฮไลท์เนี่ยให้เราสามารถไฮไลท์ตัวข้อความหนังสือได้อยู่ หรือว่าทำงานต่างๆบน Microsoft หรือบน Adobe ต่างๆเนี่ยก็ยังมีตัวไฮไลท์นะคะ ให้เราสามารถเน้นข้อความบนออนไลน์ได้อยู่ค่ะ คือเรียกได้ว่า Highlighter เนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในพฤติกรรมแล้วกันเนาะที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการอ่านไปตลอดกาลเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือที่มาของ Highlighter นะคะที่ต้นอยากจะบอกเลยว่าครั้งหน้าถ้าเกิดใครได้หยิบปากกาไฮไลท์มาใช้เนี่ยน่าจะนึกถึงเบื้องหลังการออกแบบนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ว่าแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาจากความบังเอิญเนี่ยแต่หลังจากผ่านความบังเอิญนั้นมาแล้วเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็คิดออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะ ว่าเราจะใช้สิ่งนี้เนี่ยไปกับการเน้นข้อความนั่นเองค่ะ ฝากทุกคนนะคะติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี หน้ากันค่ะ แล้วก็ใครที่ติดตาม YouTube ของรายการนี้หรือรายการอื่นๆของ Creative Talk นะคะ อย่าลืมมากด Subscribe ที่ YouTube กันด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทีมงานกำลังปั้น YouTube กันแบบสุดกำลังเลยค่ะ สามารถมากด Subscribe เพื่อให้กำลังใจกันได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะติดต่อสปอนเซอร์รายการเนี่ยก็สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่เพจ Creative Talk ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ